เทคนิคเคล็ดลับ ความลับ การค้นหาตัวเองทุกช่วงชีวิตนะคะ เพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองนะคะ ให้เป็นในแบบที่เราปรารถนาที่เราอยากได้อยากเป็นจริงๆนะคะ บางคนนะคะ ค้นหาตัวเองตลอดชีวิต ยังไม่รู้จักตัวเองนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าการที่เราอยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงในช่วงวัยในช่วงเวลาไหน เพราะชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าให้เราสังเกตจากคนที่ปรากฏขึ้นมีขึ้นรอบกายของเรา หรือคนที่เราคบค้าสมาคมในแต่ละช่วง ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าช่วงไหนที่เรานะคะ ติฉินนินทานะคะ คนรอบข้างรอบกายของเราที่ปรากฏขึ้นมีขึ้น ก็จะเป็นคนเช่นเดียวกันกับเรา เพราะคนที่ปรากฏขึ้นในโลกของเราในสตอรี่ของเรา นั่นก็คือกระจกสะท้อนความเป็นตัวของเรา ถ้าช่วงไหนเราเป็นคนที่เรียนรู้พัฒนาตัวเอง คนที่อยู่รอบกายเราก็